बुद्धं शरणं गच्छामि।
สวัสดีทุกท่านค่ะ ดอกเตอร์พุทธพรแข็งแรง ในโอกาสพุทธชยันตี คือชัยชนะแห่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แห่งพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพิธีสืบสานพุทธโบราณ เนื่องในวาระแห่งการตรัสรู้ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า วันวิสาขบูชาของทุกๆปี พุทธชยันตี คือชัยชนะของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ชนะหมู่มาร กิเลสทั้งปวง การบังเกิดขึ้นของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพันหกร้อย ปี คำนวณจากพุทธศักราช นับหลังจากปรินิพพาน บวกด้วย สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นจำนวนพรรษาที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ดำเนินพุทธกิจ ภายหลังการตรัสรู้ จนเสด็จดับขันธปรินิพพาน คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บวก สี่สิบห้า ปี เท่ากับ สองพันหกร้อย ปี พุทธศาสนิกชนรอเฉลิมฉลองพุทธชยันตี ซึ่งครบพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี ตามหลังพุทธกาล วันนี้ขอนำท่านมาสู่ยุคก่อนพุทธกาล อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีล่วงเลยมา ในดินแดนประเทศเนปาล ประเทศอินเดีย มณฑลวิหารเหนือ มีอาณาจักรชนชาติเชื้อต่างๆ ตั้งแต่อาณาจักรมีพระราชาปกครอง คือพวกสากยะ พระราชาปกครอง มีพระนามว่า พระเจ้าสุโธทนะ พระเจ้าสุโธทนะ มีพระอัครมเหสีพระนามว่า สิริมหามายา ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความผาสุก พระเทวีได้ทรงพระครรภ์ และทรงรู้ว่าพระองค์จะถึงเวลาประสูติไม่นานนัก ได้ทูลขออนุญาตจากพระราชา เพื่อเสด็จเยี่ยมนครอันเป็นที่กำเนิดของพระเทวีเอง คือเมืองนครเทวทหะ ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลกันนัก และทรงได้มีพระบรมราชานุญาต พระมเหสีของพระองค์ด้วยความเต็มพระทัย ได้ทรงส่งบุรุษเตรียมหนทางสำหรับการเสด็จของพระนาง ในการเสด็จไปเยี่ยมพระญาติวงศ์ของพระนางเอง ในครั้งนี้ กึ่งทางระหว่างนครกบิลพัสกับนครเทวทหะต่อกันนั้น มีสวนป่าวโนทยานอยู่แห่งหนึ่งเรียกว่า สวนลุมพินีวัน เมื่อขบวนของพระนางเทวีผ่านมาถึงวโนทยานแห่งนี้ พระนางสิริมหามายา ทรงมีพระประสงค์ที่จะพักเล่นในสวนแห่งนี้ พระนางทรงเกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างกระทันหันว่า จะต้องประสูติณที่นี้เสียแล้ว ณเวลาต่อมาพระนางก็ได้ประสูติพระโอรส ณสวนลุมพินี ภายใต้ต้นสาละ อยู่ระหว่างพรมแดนกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะ ปัจจุบันคือตำบลรุมมินเต ประเทศเนปาล ทันทีที่ประสูติ พระราชดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดเก้า มีดอกบัวผุดรองรับ ทรงเปล่งวาจาว่า เราเป็นเลิศที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก การบังเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา หลังประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายา สิ้นพระชน จึงมีพระนางประชาบดีโคตมีมาทรงดูแล และได้เริ่มศึกษาเล่าเรียน จนจบระดับสูงสุดทางโลกยุคนั้น คือศิลปศาสตร์ สิบแปด แขนง ในสำนักครูวิศวามิตร พระบิดาไม่ประสงค์ให้เจ้าชายสิทธัตถะเป็นศาสดาเอกของศาสนาตามคำพยากรณ์ ต้องการให้มีความสุขทางโลก ได้สร้างปราสาทสามฤดูให้เป็นที่ประทับ เมื่อพระชนมายุสิบหกพรรษา ได้ภิเษกสมรสกับพระนางพิมพา พระธิดาของเจ้ากรุงเทวทหะ พระญาติฝ่ายพระมารดา เมื่อพระชนมายุยี่สิบเก้าพรรษา พระนางพิมพาได้ประสูติโอรสชื่อราหุล แปลว่าห่วง เจ้าชายสิทธัตถะเริ่มหาวิธีทางหลุดพ้น ต้องการออกบวชเพื่อเป็นสมณะ ทรงทอดพระเนตรเห็น เทวทูตหรือทูตสวรรค์เป็นผู้ชี้แนวทาง ได้ตัดสินพระทัยทรงออกผนวด โดยทรงม้ากันทกะ มีนายชนะตามเสด็จไปที่แม่น้ำอโนมา ทรงปลงพระเกศา เปลี่ยนเครื่องทรงเป็นผ้าสกาวพัด การเสด็จออกบวชครั้งนี้ เรียกว่าการเสด็จออกบวชที่ยิ่งใหญ่ เพื่อทดแทนพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน เมื่อทรงผนวดแล้ว ทรงมุ่งตรงไปยังแม่น้ำคยา แคว้นมคธ เพื่อศึกษาในสำนักของอาลาระดาบท อุทกะดาบท รามบุตร จบทั้งสองสำนัก บรรลุฌานที่แปด ก็ทรงเห็นว่าไม่หลุดพ้น จึงเสด็จไปที่แม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลา เสนานิคม ดงคสิริในปัจจุบัน ทรงบำเพ็ญโดยการอดกลั้นลมหายใจ อดอาหารเป็นเวลาหกปีก็ไม่หลุดพ้น จึงทรงหันมาบำเพ็ญพระวรกาย ทรงพระราชดำริว่า สายพิณควรดีดพอดี เสียงถึงจะดีไพเราะ ณ เวลานั้น พระอินทร์ได้เสด็จลงมาดีดพิณถวาย สายแรกตึงก็ขาดไป สายกลางเสียงพอดีก็เพราะ สายที่หย่อนยานไปฟังก็ไม่ไพเราะ จึงพิจารณาว่าการเดินสายกลางพอดี จึงหวังไปสู่หนทางของพระโพธิญาณ ระหว่างที่บำเพ็ญเพียรอยู่นี้ มีห้าปัญจวัคคีย์คือ โกณทัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ คอยปรนนิบัติ หวังได้เห็นการบรรลุธรรมสูงสุด เมื่อพระองค์เลิกในการหลักปฏิบัติ ปัญจวัคคีย์ก็หมดศรัทธา พากันไปอยู่ที่อิสิปตนะมฤคทายวันเมืองพาราณสี พอพระชนมายุได้สามสิบห้าพรรษา ก็ได้ตรัสรู้ พระนางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาตใต้ต้นไทร เสวยเสร็จทรงลอยถาทองลงในแม่น้ำเนรัญชรา เสี่ยงบารมีว่าถ้าอาตมาจะได้ตรัสรู้ แก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้ถาดลอยขึ้นทวนกระแสน้ำไปหนึ่งเส้น ให้จมลงตรงนาคพิภพพิมาน แห่งพญาการนาคราช ทรงโสมนัสยิ่งนัก เมื่อสิ่งที่อธิษฐานเป็นความจริงขึ้นมา มีพระทัยแน่วแน่ว่า ได้ตรัสรู้แล้วได้เป็นพระสัมพยูสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานอันที่เป็นที่ตั้งแห่งสวนลุมพินีนั้น เป็นที่รู้จักไม่ยากนักในสมัยนี้ เพราะพระเจ้าอโศกมหาราชทรงครอบครองประเทศอินเดีย ในเวลา สามสี่ร้อย ปีต่อมา จากสมัยของพระเจ้าสุโธทนะนั่นเอง ได้ทรงรับสั่งให้สร้าง เสาศิลาอันสูงส่ง ขึ้นตรงซึ่งเป็นที่ประสูติของพระโอรสแห่งพระเจ้าสุโธทนะ และพระนางสิริมหามายา แห่งนครกบิลพัส และสถานที่สำคัญแห่งนี้ พระเจ้าอโศกมหาราช รับสั่งให้จารึกอักษร อยู่จนถึงกระทั่งทุกวันนี้มีข้อความว่า พระองค์ได้สร้างเสานี้ ขึ้นเพื่อให้ชนชั้นหลังได้ทราบถึง สถานที่แห่งนี้สำคัญคือ การประสูติของพระพุทธองค์ แม้เวลาล่วงเลยมาตั้งแต่ วันนั้นจนถึงวันนี้ย่างเข้าสู่พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แม้เสาท่อนบนจะหักไปข้างใดข้างหนึ่ง เอ็นเอียงไปทางใดก็ตาม เสานั้นยังคงเป็นที่ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างขึ้นนั่นเอง เมื่อพระนางสิริมหามายาได้ประสูติพระโอรสในสวนลุมพินีแล้ว คนทั้งหลายก็งดพาพระนางสู่นครเทวทหะ และพระนางได้เสด็จพระราชดำเนินกลับนครกบิลพัส พระเจ้าสุโธทนะ ทรงพอพระราชหฤทัยมาก และได้ทรงจัดให้พระเทวีและพระโอรสได้รับการเอาใจใส่อย่างดี บนทิวเขานอกเมืองกบิลพัส เป็นที่อยู่แห่งฤาษีจำนวนมาก ในบรรดาฤาษีเหล่านั้น มีมหาฤาษีผู้สูงอายุรูปหนึ่งนามว่า กาละเทวิน เป็นที่เคารพอย่างสูงของชาวกบิลพัส พระเจ้าสุโธทนะ ก็ทรงให้ความเคารพเลื่อมใส ในพระฤาษีตนนี้เป็นพิเศษ ดังนั้นเมื่อฤาษีได้ทราบว่าพระราชา ซึ่งเป็นมหามิตรของตน ได้โอรสประสูติใหม่เช่นนั้น ก็ได้มาสู่ราชสำนักแห่งนครกบิลพัส เพื่อดูพระราชกุมาร เมื่อพระฤาษีมาถึง พระเจ้าสุโธทนะ ทรงพระประสงค์ให้ท่านอำนวยพร แก่พระโอรสของพระองค์ จึงได้ทรงนำกุมารมาทำความเคารพแก่พระฤาษี เมื่อพระฤาษีได้เห็นพระราชกุมารแล้ว ได้กล่าวขึ้นว่า มหาราชเจ้า พระโอรสของพระองค์ที่ควรแสดงความเคารพต่ออาตมาเสียแล้ว แต่อาตมาเองต่างหากที่ควรแสดงความเคารพต่อพระโอรสของพระองค์ อาตมาเห็นชัดแล้วว่า พระกุมารนี้ไม่ใช่พระกุมารธรรมดา เมื่อพระกุมารนี้เจริญวัยเติบโตเต็มที่แล้ว จักเป็นศาสดาเอก สอนธรรมอันสูงสุดแก่โลกมนุษย์ อาตมามั่นใจพระกุมารน้อยองค์นี้ ต้องเป็นศาสดาสูงสุดที่โลกพึงจะมี พระฤาษีนิ่งอึ้งขณะหนึ่ง มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แสดงความปลื้มอกปลื้มใจ แล้วน้ำตาค่อยๆไหลซึม จนกระทั่งได้ร้องไห้มีน้ำตาออกมาทีเดียว พระราชาได้ตรัสถาม ด้วยความตกพระทัยยิ่งนักว่า เกิดเรื่องอะไรแก่พระคุณเจ้า เมื่อสักครู่เห็นพระคุณเจ้ายังยิ้มอยู่ บัดนี้พระคุณเจ้าร้องไห้ มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงหรือ พระคุณเจ้ามองเห็นเหตุร้ายอันใดหรือ ซึ่งจะเกิดแก่พระโอรสของข้าพเจ้า พระฤาษีได้ทูลว่า หามิได้เลย มหาราชเจ้า พระองค์อย่าตกพระทัยเลย ไม่มีเหตุร้ายแน่นอน พระโอรสของพระองค์ มีเกียรติคุณพระกุมารอันจักรุ่งโรจน์ พระกุมารจะเป็นผู้เรืองอำนาจอันสูงสุด พระราชาได้ตรัสถามว่า ถ้าเช่นนั้น ทำไมพระคุณเจ้าถึงร้องไห้ พระฤาษีได้ทูลว่า อาตมาภาพร้องไห้เพราะเห็นว่า อาตมาภาพมีอายุมากแล้ว จะต้องล่วงลับในไม่ช้านี้ จักไม่มีโอกาสอยู่เห็นพระโอรสของพระองค์ ได้ตรัสรู้เป็นพระศาสดาอันสูงสุด ในวันหน้า ในประเทศอินเดียในครั้งนั้น มีธรรมเนียมว่าเมื่อเด็กผู้ชายเกิดมาได้ห้าวัน วันที่ห้าจะต้องมีการเชิญผู้เป็นนักปราชญ์มาประชุมกัน เพื่อทำพิธี สะเกล้าขนานนามแก่กุมาร นักปราชญ์ได้ขนานนามพระโอรสว่า สิทธัตถะ แปลว่า ผู้มีความสำเร็จสมประสงค์ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนตั้งใจทำ นักปราชญ์เหล่านั้น พากันเห็นว่า พระกุมารนี้จักไม่เหมือนพระกุมารอื่นใดในโลก หากว่าอยู่ครองฆราวาสก็จะเป็นพระราชาอันสมควรเป็นมหาจักรพรรดิ แต่ถ้าไม่อยู่ครองฆราวาสออกบวชเป็นนักบวชก็จะเป็นพระศาสดาสูงสุดเช่นเดียวกัน แต่ยังมีนักปราชญ์ในหมู่ปราชญ์เหล่านั้น ยืนยันผิดแปลกออกไปจากนักปราชญ์ทั้งหลาย ท่านผู้นี้กล่าวว่า ตามความเห็นของท่านแล้ว ท่านไม่แน่ใจว่ากุมารนี้เติบโตขึ้น จักไม่เจริญตามรอยพระราชบิดาแน่นอน แต่จะสละบัลลังก์ และราชอาณาจักรทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แล้วประพฤติพรหมจรรย์ บรรลุธรรมเป็นศาสดาเอกของโลก อยู่ที่พระราชาที่พระราชาย่อมดีพระทัยเป็นอย่างยิ่งว่า ประชาชนและนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายในราชอาณาจักรของพระองค์ ได้พากันหวังว่าพระกุมารน้อยนี้เมื่อทรงเจริญวัยแล้ว จักเป็นมหาบุรุษ แต่พระองค์ไม่สบายพระทัยในข้อที่ว่า พระกุมารนี้จักไม่เจริญรอยตามพระองค์ ในการครองราชสมบัติ แต่จักออกบวชเป็นศาสดาผู้สอนศาสนาของพระองค์เสียเอง พระองค์ทรงพระประสงค์ให้พระโอรสของพระองค์ทรงอยู่อย่างชาวโลก และทรงทำอย่างที่ชาวโลกทำกันคือ การสมรสและมีบุตร เมื่อพระองค์ทรงพระชราภาพมากแล้ว จักไม่อยู่ครองอาณาจักรได้นาน ทรงประสงค์ที่จะเห็นพระโอรสขึ้นครองบัลลังก์ ปกครองประชาราษฎร์ให้อยู่เย็นเป็นสุข ดังที่พระองค์ ได้สร้างมาด้วยความสวัสดี ต่อไปวันหน้าใครจะรู้ บางทีลูกรักอาจจะเป็นมหาราชผู้ปกครองอาณาจักรนครกบิลพัสครอบครองชมพูทวีปทั้งหมดก็ได้ พระเจ้าสุโธทนะทรงปลอบพระทัยพระองค์เอง เจ้าชายสิทธัตถะ จะครองคู่ฆราวาส พระองค์ทรงต้องประสบความหม่นหมองพระทัย ด้วยเรื่องอีกหนึ่งเรื่อง พระนางเจ้าสิริมหามายาได้ประสูติเจ้าชายสิทธัตถะแล้ว พระเทวีได้ประชวร ในที่สุดพระเทวีก็สิ้นพระชนม์ในวันที่สอง นับตั้งแต่วันที่ขนานนาม หรือนับเป็นวันที่เจ็ดของการประสูติของพระโอรส พระราชาจำต้องทรงพระราชทานพระราชโอรสกำพร้ามารดาองค์นี้ ให้อยู่ในความอารักขาของพระเทวีองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระน้านาง มีพระนามว่า พระมหาประชาบดี พระเทวีพระองค์นี้ เอาพระทัยใส่ทนุถนอม ราวกับว่าเป็นพระโอรสของพระนางเอง พระกุมารมีพระชนมายุได้แปดพรรษา พระราชาได้พระราชทานครูบาอาจารย์ เพื่อให้การศึกษาแก่พระกุมาร พระกุมารได้ศึกษาวิชาความรู้ ทุกอย่างที่ศึกษาได้อย่างรวดเร็วโดยแท้ จนเป็นที่สงสัยของครูบาอาจารย์ พระราชบิดา พระราชมารดา พระองค์ศึกษาวิชาต่างๆเพียงครั้งเดียว ก็จำได้ทันทีไม่มีลืม ลักษณะแบบนี้มีเป็นพิเศษที่เรียกว่า มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้ พระองค์ทรงมีอะไรพิเศษเหนือบุคคลธรรมดา สามัญมากมายจริงๆ พระองค์ทรงมีพระอัจฉริยะลักษณะอันสูงสุดคือการศึกษาเพียงเพียงนี้ ทั้งยังอยู่ในสถานะมกุฎราชกุมาร ผู้ที่จะครองบัลลังก์ในอนาคตของพระองค์ก็ไม่ได้ทรงละเลย ที่จะแสดงความเคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ทรงระลึกสำนึกว่าโดยอาศัยบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จึงได้รับสิ่งมีค่าสูงสุด คือวิชาความรู้ พระกุมารมีพระอัธยาศัยเรียบร้อย ในทุกๆเรื่อง ในการกีฬา ก็ทรงชนะในระดับสูงสุดของประเทศ พระองค์ทรงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตากรุณา เสด็จออกผนวด เมื่อพระองค์เสด็จทอดพระเนตรเห็น คนเกิด คนแก่ คนเจ็บ คนตาย ตามลำดับ ทรงคิดว่าการช่วยชีวิตมนุษย์ที่ตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น ไม่ควรหลีกเลี่ยง จึงเกิดแนวคิดว่า ธรรมดาในโลกนี้ มีของคู่กัน มีร้อนต้องมีเย็น มีทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ก็ต้องมีสุดทุกข์คือ ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ทรงเห็นความสุขทางโลกเป็นเพียงมายา ความสุขในกามคุณเป็นความสุขจอมปลอม เป็นภาพมายา ชวนให้หลงว่าความสุขเท่านั้น ในความจริงแล้วไม่มีความสุข ไม่มีความเพลิดเพลินใด มีแต่ความทุกข์เจือปน วิถีทางที่จะพ้นความทุกข์ ของทุกชีวิต หนทางที่จะหลุดพ้น วัฏสงสาร ต้องสละเพศ ผู้จะครองเรือนเป็นสมณะ สิ่งที่พบเห็นเทวทูต จึงตัดสินพระทัยทรงออกผนวด ในวันที่พระราหุลประสูติเล็กน้อย พระองค์ทรงม้ากันทกะออกผนวด กับนายชนะตามเสด็จ โดยมุ่งตรงไปที่แม่น้ำอโนมานที ทรงตัดพระเกศา ทรงเปลี่ยนผ้าทรงสกาวพัด ทรงเปลื้องเครื่องมอบให้นายชันทะ นำกลับไปพระนคร การออกบวชครั้งนี้เรียกว่าการเสด็จออกมหาอภิเนษกรม การเสด็จออกเพื่อ พระคุณอันยิ่งใหญ่ ดอกเตอร์พุทธพรแข็งแรง สวัสดีค่ะ